เฮ้ย เฮ้ย มันมีการเดินนะพี่ๆ ตอนนี้น้องจอยหนักขามากเลยนะพี่ๆ เนี่ย ตอนเนี้ยก็คือเหมือนขยับตัวไม่ได้เลยพี่ๆ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ๆ FC ทุกๆ คนเลยนะคะ พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยจากช่องจอยเดินป่าท้าพิสูจน์นะคะพี่ๆ วันนี้เนี่ยน้องจอยเนี่ยก็คือได้มาพิสูจน์บ้านร้างนะคะ ที่บ้านหลังเนี้ยก็คือตอนเนี้ยไม่มีคนพักอาศัยแล้วนะคะพี่ๆ เป็นบ้านร้างแล้วนะ ตอนเนี้ยระหว่างที่น้องจอยกำลังมาเนี่ย เหมือนน้องจอยได้ยินเสียงแบบดวงวิญญาณแบบเสียงใหญ่ เสียงเล็ก เสียงเด็ก เสียงพูดคุยเต็มไปหมดเลยนะคะพี่ๆ ก็คือ ตอนนี้น้องจอยอยู่ที่บ้านร้างตรงนี้แล้วนะ เหมือนน้องจอยได้ยินเสียงแบบคนเดินหรืออะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆ เนี่ย เสียงคน อุ้ย เสียงใครเดินก็ไม่รู้นะ เนี่ย ตอนนี้ก็คือตรงเนี้ย เอาแบบนี้แล้วกันนะคะพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวคืนนี้น้องจอยจะมานอนพิสูจน์ดวงวิญญาณนะ ว่าคืนนี้เราจะได้เจอดวงวิญญาณอะไรมั่งนะพี่ๆ นะ ไปค่ะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆ ระหว่างที่น้องจอยกำลัง ก็คือ ตอนนี้น้องจอยอยู่คนเดียวนะ ตรงเนี้ยเป็นบ้านร้างนะพี่ๆ นะ เนี่ย มันรอบๆ เนี่ยได้ยินเสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆ นะ ตรงเนี้ยก็ไม่มีใครกล้าอยู่แล้วนะพี่ๆ ดู น่ากลัวมากๆ เลยนะพี่ๆ นะ ดู เนี่ย ระหว่างเนี้ยน้องจอยไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงอะไรพุบพุบพุบโผล่มาหรือเปล่านะ น่ากลัวมากๆ เลยนะพี่ๆ เนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงเด็กด้วยพี่ๆ เนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรนะพี่ๆ นะ เอาแบบนี้ อุ้ย อุ้ย น้องจอยมานี่เหมือนมันจะถล่มหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ เนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรนะพี่ๆ นะ เดี๋ยวเราจะมาท้าพิสูจน์ดูนะพี่ๆ ตอนเนี้ยได้ยินแต่เสียงการพูดคุยนะ บ้านเนี่ยมันจะชำรุดด้วยนะ แบบ แล้วก็เหมือนแบบไม่ เจ้าของเนี่ยก็คือเคยอยู่นะ แต่ตอนเนี้ยไม่มีใครกล้ามาอยู่แล้วนะพี่ๆ นะ ก็คือเขากลัวกันหมดนะพี่ๆ นะ เขาเลยปล่อยให้ นั่น เสียงมันมีการเดินนะพี่ๆ แต่น้องจอยไม่เจออะไรนะ บ้านเหมือนจะพัง นั่น พี่ๆ เสียงอะไร เราก็ไม่เจออะไรนะ เนี่ยเหมือนเสียงดวงวิญญาณอยู่ใกล้มากๆเลยนะพี่ๆนะ เป็นดวงวิญญาณเด็กนะพี่ๆเนี่ย เราก็ไม่เจออะไรนะ เอาแบบนี้ เดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะตั้งกล้องตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะมานั่ง เดี๋ยวเราจะ ผูกเปลตรงนี้นะ น้องจอยจะมานอนตรงนี้นะพี่ๆนะ นี่ นี่นะทุกคน น้องจอยเนี่ย จะมานอนพิสูจน์กันตรงนี้นะ คืนนี้เรามาลุ้นกันนะ ว่าเราจะเจอกับดวงวิญญาณหรือเปล่านะ เนี่ย เหมือนรอบๆน้องจอยเนี่ย น้องจอยเย็นหลังวาบเลยนะพี่นะเดี๋ยวเราจะมานอนตรงนี้กันนะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ยินอะไรไหมระหว่างเนี้ยได้ยินเสียงแบบ การแบบพูดคุยกันนะอาจจะเป็นพวกดวงวิญญาณหรือเปล่าแบบ เสียงอะไรวะพี่ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนอยู่ใกล้นะเหมือนเสียงเหมือนพวกเปรตนะเหมือนเปรตหรือเปล่าพี่ นะ น้องจอยก็ได้ผูกเปลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะเจอกับอะไรนะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องจอยจะนอนพักนะ นี่ระหว่างนี้ได้ยินเสียงหมาเห่าด้วยนะพี่ๆนี่ จิ้งจกร้องทักด้วย เนี่ยเหมือนระหว่างนี้ได้ยินเสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะสถานที่ตรงเนี้ย เนี่ยหมาเห่า เดี๋ยวน้องจอยจะนอนก่อนนะ คืนนี้น้องจอยจะมานอนเนี่ยท้าพิสูจน์ที่บ้านหลังนี้นะ เอาแบบนี้เพื่อเป็นการขลังนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราจะอัญเชิญดวงวิญญาณดีกว่าเนาะพี่ๆเนาะ น้องจอยเตรียมธูปเทียนมานะ เนี่ยตอนนี้หมาเห่าด้วย พี่ๆได้จังหวะเลย เนี่ย หมาหอนน่ากลัวมากเลยนะพี่ๆนะ เฮ้ย เสียงแบบน่ากลัวมาก เสียงน่ากลัวมากเลย ขนาดเรายังไม่ได้จุดธูปเทียนนะพี่ๆ เฮ้ยน้องจอยไม่กล้าแล้วว่ะ น้องจอยมือไม้สั่นหมดแล้วตอนเนี้ย พี่ๆได้ยินไหม เสียงแบบน่ากลัวมากเลยนะ เฮ้ย เสียงแบบ ยังไม่หายเลยนะพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยน้องจอยก็ไม่เจอเลยนะ มานะดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี้ คืนนี้น้องจอยจะมานอน จะมาท้าพิสูจน์ ออกมาปรากฏกายหรือมาแสดงตัวตน มาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้พวกเราได้เห็นนะ เดี๋ยวคืนนี้น้องจอยเนี่ยก็คืออยากเจออยากโดนหลอกแบบจริงๆเลยนะพี่ๆนะ อุ้ย เสียงเริ่มดังขึ้นแล้วพี่ๆ มา ถ้าแน่จริงก็ออกมาปรากฏนะ ให้ได้เห็นนะจะๆเลยนะ พี่ๆ เดี๋ยวเราจะนอนกันนะ เนี่ยตอนเนี้ยก็คือได้ยินเสียงดวงวิญญาณนะแล้วก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนมีอะไรมารบกวนเราด้วยนะพี่ๆนะ แล้วก็เสียงแบบ เนี่ยเสียงเด็กเสียงดวงวิญญาณด้วยนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาลองกันนะเราจะนอน นี่ ระหว่างนี้ได้ยินเสียงแบบ หวนแบบ น่ากลัวมากเลยพี่ๆ เนี่ยเหมือนรอบๆน้องจอยนะได้ยินเสียงแบบ ได้ยินเสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆนะ พี่ๆคิดว่าคืนนี้น้องจอยจะหลับลงไหมพี่ๆน้องจอยคิดว่าน้องจอย เฮ้ย เฮ้ย มันมีการเดินนะพี่ๆ เฮ้ย เฮ้ย มันมีการเดินนะ เฮ้ย อุ้ยแต่เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะพี่ๆ เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆ เฮ้ย เหมือนเราได้ยินเสียงการเดินนะ เนี่ยเสียงนกก็ร้องทักด้วยนะพี่ๆบ้านหลังนี้ก็คือน่ากลัวมากเลยนะเป็นบ้านร้างที่มีดวงวิญญาณมาพักอาศัยนะพี่ๆนะ คือตอนนี้ไม่มีใครกล้ามาแล้วนะบ้านหลังนี้นะเขาปล่อยให้เป็นบ้านร้างไปเลยนะพี่ๆนะ เพราะมีการมาเสียชีวิตตรงนี้ด้วยนะพี่ๆนะ เอาแบบนี้เดี๋ยวน้องจอยจะนอนก่อนเมื่อกี้ น้องจอยได้ยินเสียงการเดินนะแต่เราน้องจอยไม่เห็นอะไรเลยนะพี่ๆ พี่ๆตอนนี้น้องจอยง่วงมากเลยนะก็ดึกมากๆแล้วนะตอนนี้ได้ยินได้เสียงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะเดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะขออนุญาตหลับก่อนนะพี่ๆนะ จิ้งจกร้องทักด้วยน้องจอยจะนอนแล้วไม่ไหวแล้วพี่ๆ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เสียงนกร้องทักด้วยนะพี่ๆนะ เสียงอะไร เฮ้ย หมาหอนเหมือนบริเวณที่น้องจอยอยู่เนี่ยน่าจะมีดวงวิญญาณเยอะหรือเปล่านะได้ยินแต่เสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยพี่ได้ยินไหม เฮ้ยใครอะ แน่จริงก็ออกมามาปรากฏตัวให้เห็น หลอกไปเถอะไม่กลัวหรอกแน่จริงก็ออกมา เสียงนกร้องทักเลยนะพี่ๆแล้วก็เสียงดวงวิญญาณเนี่ยก็คือเหมือนมันแกล้งน้องจอยนะ มันทำเสียงให้เรากลัวนะ แน่จริงก็ออกมา อย่าหลอกกันแน่จริงก็ออกมา อุ้ย พี่ ได้ยินทั้งเสียงหมาเสียงเด็กเสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะตรงนี้ คือเราก็ไม่กลัวนะ เนี่ยรอบๆน้องจอยเนี่ยก็คือ ดวงวิญญาณมันอยู่ใกล้มากเลยนะพี่ๆนะแต่น้องจอยไม่เห็นอะไรเลยนะ เหมือนรอบๆเนี่ยเต็มไปด้วยดวงวิญญาณเลยนะพี่ๆแต่ก็ไม่เจออะไรนะ แน่จริงก็ออกมา เนี่ยมันมีการทำเสียงให้เรากลัวนะ ก็คือ เราไม่กลัวนะ เอาแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่ๆ เดี๋ยวน้องจอยจะนอนก่อนนะ ก็คือน้องจอยไม่กลัวนะ คืนนี้ก็คือ จะมานอนตรงนี้เลยนะ แน่จริงก็มาปรากฏตัวให้เห็นนะจะๆเลย ไม่กลัว
ออกไป
มันบอกให้น้องจอยออกไปนะ แต่น้องจอยคืนนี้น้องจอยจะมานอนนี่นะ
ออกไปจากที่นี่ ออกไปจากที่นี่
ไม่กลัวนะพี่ๆ คืนนี้เราจะมานอนท้าพิสูจน์ดวงวิญญาณนะ ถ้าแน่จริงก็ออกมา มันรอบๆเนี่ยมีดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะ พี่ๆ เนี่ยได้ยินเสียงเด็กเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ตอนนี้ก็คือเหมือนน้องจอยเนี่ยได้ยินเสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดนะ แล้วก็ตัวรู้สึกว่าตัวเย็นมากเลยนะพี่ๆนะ รู้สึกมันวูบๆนะพี่ๆ เย็นหลังแบบ เนี่ย เหมือนตอนนี้น้องจอยหนักขามากเลยนะพี่ๆ น้องจอยขยับไม่ได้เลยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
ฮ่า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 
พี่มันได้ยินเสียงเด็กใกล้มากๆเลยนะพี่ๆนะ ตอนนี้น้องจอยพยายามขยับตัวนะ แต่มันขยับไม่ได้เลยนะพี่ๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
เนี่ยน้องจอยพยายามขยับนะพี่ๆ อุ้ยน้องจอยขยับไม่ได้เลย ตอนนี้น้องจอยหนักมากๆเลยพี่ๆ ขยับตัวไม่ได้เลย เนี่ย ตอนเนี้ยก็คือเหมือนขยับตัวไม่ได้เลยพี่ๆ เหมือนมันหนักไปหมดเลย เนี่ย พี่ๆ เหมือนมันหนักไปทั้งตัวเลยพี่ๆ น้องจอยขยับตัวไม่ได้เลย น้องจอยต้องท่องคาถาแล้วนะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธพุทธา
อ้าอ้า อ้า
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันมีอะไรมาทับน้องจอยนะพี่ๆน้องจอยขยับตัวไม่ได้เลยเมื่อกี้ ต้องท่องคาถาแบบ ที่อาจารย์ดูสอนมาเลยนะพี่ๆนะ เมื่อกี้อะไรทับน้องจอยก็ไม่รู้ โอ้โห หนักมากๆเลยพี่ๆ คืนนี้น้องจอยจะหลับตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่เป็นไรก็คือน้องจอยกะน้องจอยแบบตั้งใจจะมานอนที่นี่แล้วนะเราจะมาพิสูจน์ดวงวิญญาณนะแต่เมื่อกี้น้องจอยน่าจะโดนทับนะพี่ๆนะเพราะขยับไม่ได้เลยนะต้องใช้คาถานะไล่ดวงวิญญาณนะ แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเจอกับดวงวิญญาณอะไรนะพี่ๆที่มาทับร่างน้องจอยนะ เนี่ยระหว่างนี้เหมือนได้ยินเสียงการเดินนะพี่ๆ เนี่ยเราก็ไม่เจออะไรนะ เอาแบบนี้เดี๋ยวน้องจอยจะนอนพักก่อนนะพี่ๆนะเมื่อกี้ขยับไม่ได้เลยนะน้องจอยเหนื่อยเพลียมากๆเลยนะพี่ๆเหมือนโดนกดไว้นะเมื่อกี้ เอาแบบนี้เดี๋ยวน้องจอยจะนอนอีกพักหนึ่งนะนอนก่อนนะพี่ๆนะ เมื่อกี้ดวงวิญญาณที่มาทับร่างน้องจอยเนี่ยน่าจะไม่กล้ามายุ่งกับน้องจอยแล้วนะ น่าจะเจ็บบาดเจ็บกลับไปนะพี่ๆ เนี่ยระหว่างนี้ได้ยินเสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะ เอาแบบนี้แล้วกันพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวน้องจอยเนี่ยก็คือเดี๋ยวคือตอนนี้ง่วงมากๆแล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะต้องขออนุญาตนอนก่อนนะพี่ๆนะ แต่น้อง เนี่ยระหว่างนี้หมาหอนหมาเห่าเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจอยจะต้องนอนก่อนแล้วกันนะคืนนี้ก็ไอ้ดวงวิญญาณตัวนั้นอะ ไม่กล้ามารบกวนน้องจอยแล้วนะน้องจอยคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันน่าจะบาดเจ็บไปแล้วนะแต่รอบๆน้องจอยเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงดวงวิญญาณเต็มไปหมดนะทั้งหมาทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะพี่ๆ แบบนี้ นี่เอาแบบนี้นะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจอยเนี่ย เดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะขออนุญาตนอนก่อนนะพี่ๆนะเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากๆแล้วนะพี่ๆดวงวิญญาณดวงนั้นน่ะก็คือเมื่อกี้เหมือนน้องจอยขยับตัวไม่ได้เลยนะพี่ๆน่าจะดวง โดนกดไว้นะพี่ๆนะน้องจอยก็เลยใช้คาถาแบบ ที่แบบเนี่ยระหว่างเนี้ยหมาหอนหมาเห่านะมันน่าจะไปที่อื่นแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ เพื่อ คือตอนนี้ก็มันดึกมากๆแล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะขออนุญาตนอนก่อนนะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะพี่ๆนะคืนนี้ก็น้องจอยก็ได้มาพิสูจน์ดวงวิญญาณแล้วนะในบ้านร้างนะระหว่างนี้เหมือนได้ยินเสียงการพูดคุยตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่ๆนะสถานที่ตรงนี้นะ หมาเนี่ยเห่าตลอดเลยนะพี่ๆ ดวงวิญญาณเนี่ยน่าจะไปที่ไหนสักที่นะ เนี่ยเหมือนมันออกไปข้างนอกแล้วหรือเปล่านะ วิญญาณเร่ร่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆที่มาพักอาศัยอยู่ในบ้านร้างหลังนี้นะที่เจ้าของบ้านไม่กล้ามาพักอาศัยแล้วนะพี่ๆนะ เอาแบบนี้เดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะขออนุญาตนอนก่อนนะพี่ๆนะเพราะมันดึกมากๆแล้วนะถ้าน้องจอยเจออะไรคืนนี้อีกก็เดี๋ยวน้องจอยจะมาเล่าให้ฟังนะพี่ๆนะ ขออนุญาต ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกครั้งที่มีโฆษณานะพี่ๆห้ามกดข้ามนะเพื่อเป็นการ support น้องจอยอีกช่องทางหนึ่งนะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวคืนนี้น้องจอยจะขออนุญาตนอนก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ